นี่แหละเมนเมนูวันศุกร์นะที่มาแนะนำ วันนี้ก็ชิวๆไม่ได้ไปไหน คนเบิ้งกันทางขยะ สวัสดีค่ะทุกคน มีอะไรมาอวด เนี่ย หอย วันนี้เอาหอยมาอวดนะคะ วันนี้ดิฉันไป เก็บหอยมา ในห้างสรรพสินค้านะคะได้มาสองกิโลหอยแมงภู่นั่นเองนะหอยแมงภู่ประเทศนอร์เวย์นี่แหละ จริงๆมันก็ไปเก็บได้แต่ตามชายหาดแต่ว่า คือแถวเนี้ยมันมีหลายครั้งที่ไอเขาประกาศห้ามเก็บอะนะเพราะว่ามันน้ำมันไม่ค่อยสะอาดเพียงพออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นฤดูกาลพี่ก็เลยสร้างความมั่นใจให้ตัวเองคือไปเก็บในห้างดีกว่านะได้มาสองกิโลอันนี้กิโลกรัมละเนี่ยถุงนึงเนี่ยหนึ่งกิโลนะกิโลกรัมละสี่สิบเก้าโครนก็ห้าสิบนั่นแหละถ้าตีเป็นเงินไทยก็ถุงนี้ประมาณร้อยหกสิบบาทเนี่ยถุงละร้อยหกสิบเนี่ย มันก็ไม่ตัวใหญ่เยอะนะก็ตัวประมาณเหมือนบ้านเราอ่ะ ก็ไม่ไม่เป็นไรหรอกนานๆคือช่วงนี้มันจะเป็นสดๆไงพี่ก็เลยต้องออกไปซื้อมาเดี๋ยวจะเอามานึ่งนะวันนี้วันศุกร์นะต้อง special นิดนึงซื้อกุ้งมาด้วยซื้อกุ้งมาด้วยแต่โชว์หอยอย่างเดียวก่อนนะตอนเนี้ย แกะมาแล้ว ตัวก็จะประมาณเนี้ย ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะเท่าที่ดูอ่ะ เนี่ย เราลองต้มออกมาจะเป็นยังไงเนื้อถุงที่สอง ดูเหมือนไม่ค่อยสดนะเนี่ย เดี๋ยวลองต้มดูเป็นยังไง อย่างนี้เลยก็ใส่น้ำลงไปต้มเอาน้ำใส่นิดนึงใส่เกลือนิดนึง ชูรสแค่นั้นแหละ เพราะว่า จะใส่นี่อยู่เดี๋ยวเพราะว่าจะทำไอ้ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ กุ้งด้วย พอละกุ้งซื้อมาครึ่งกิโล กุ้งไอ้ครึ่งกิโลนี่มันร้อยร้อยเจ็ดสิบ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็เนี่ยประมาณห้าร้อยบาท เนี่ยกุ้ง ตัวกุ้ง ไม่เหมือนไม่อลังบางเวอร์เหมือนกุ้งบ้านเราหรอกที่เนี่ย กุ้งบ้านเราอร่อยกว่า ก็จะอุ่นนิดนึงแค่นั้นพอโอ้ย ไอ้พอพลิกแล้วโอเคเลยอ่ะ สวยอ่ะ หอยเหมือนสดมาก เฮ้ยแต่เมื่อกี้พี่ดูมันเหมือนมันอ้าปากแล้วมันไม่ค่อยไอ้เนี่ยพอต้มแล้วเออมันออกมาสวยมากเลยนะ เดี๋ยวต้มอีกสักประมาณสามนาที จะให้ดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกนะว่าพี่ซื้อที่ไหนนะ เดี๋ยวดูก่อน อุ้ยโอเคเลยอ่ะสดเลยอ่ะสดสดเลยอ่ะ เออพอต้มออกมาแล้วมันสวยมากมันอวบมันแบบหอยอวบนะหอยอวบมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวตำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วลูกไม่อยากนั่งตากแดดไปนั่งข้างในยกไปข้างในนั่งนั่นเลยลูกไป ไม่ร้อนไม่ร้อน วันศุกร์ของเราวันศุกร์ของเรา สองแม่ลูก โหนั่งข้างในเลยเหรอ ไปเอาแก้วมาให้แม่หน่อย นี่ไงลูกนี่ไงนี่ไง แก้วอยู่นี่ แก้วน้ำชาแม่นั้นน่ะ อ่าเอาน้ำชามาให้หน่อย วางไว้นู่นเลย อ่าลูกชายดิฉันกลัวผิวเสียนะคะไม่ไม่อยากนั่งตากแดดนะคะก็เลยต้องนั่ง
เสียเลย
<laughs> เนี่ยน้ำจิ้มคุณแม่ทำเองซีฟู้ดนะเนี่ย กินเลยครับ เราไม่ได้เอาอันนี้มารองเลยเนาะเดี๋ยวมันจะเปื้อน แล้วแม่ว่ามันอร่อยเลยนะอันนี้แนะนำเลยนะ ไอตอนนี้ไปซื้อได้ที่ไอถ้าใครอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยไอร้านเมนีอ่ะ เมนีตอนนี้มันเป็นมันมีหอยสดๆมาขายทุกวันอ่ะบางวันก็ไม่มี ถ้าเข้าไปเช็คมันโอเคเลยนะพี่ว่าเนี่ยในความมันปลอดภัยมันปลอดภัยแล้วก็มันเนื้อมันโอเคเลยเนี่ย จิ้มกับเนี่ยลูกชายฉันจิ้มกับซีฟู้ด อร่อยไหม อร่อยมากลูกชายดีใจมากเลยแม่ซื้อมา โชว์หอยก่อน เนี่ยโชว์หอยโชว์หอยเห็นไหม มันโอเคเลยนะเนี่ยมันอ้วนมันน่ากินนะเนี่ย มันสุก อืม อร่อยเนาะ อร่อยไหม โอเคมาก ฉันบอกเลยทำไมเธอไม่กินกุ้งเธอไม่ชอบกุ้งเหรอ
อยากกิน
อยากกินหอย ลูกชายอยากกินหอย แล้วก็พาฉันเข้ามากินในหลืบเนาะ อุ้ยอันนี้ดูสิ หอยอย่างอ้วนอย่างใหญ่เลยอ่ะเนี่ย อืม เอาไอ้นั่นมันออกด้วยนะลูกเอาหมอยมันออกด้วยนะ
มา
เอาที่มันไหนถ้ามันมีขนขนขึ้นมาเนี่ยเอามันออกด้วย ยังตีงับตีงับ ถุงหนึ่งกิโลกิโลละสี่สิบเก้าโครน ที่เป็นเงินไทยก็ ถุงละประมาณร้อยหกสิบร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบบาทหนึ่งต่อหนึ่งกิโลน่ะ เนื้อกุ้ง กุ้งก็ไม่ได้ว่าสวยงามคือบ้านเฮาหรอกวะแต่ว่าก็โอเคเนาะ อร่อยไหม จะไม่ลองกินกุ้งอ่ะ
ยัง
ฮะ ขี้เกียจแกะ ขี้เกียจเกิด ออกมาล่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ยนะ แซ่บๆอ่ะ อืม อร่อย ที่แรกแม่เปิดไอ้นั่นอ่ะเปิดถุงอ่ะซื้อมาเปิดถุงว่าจะไอ้ ว่าจะต้มมันอ่ะมันมีบางบางตัวที่มันอ้าแล้วมันแบบไส้มันดูแบบ ตัวมันดูเหมือนมันเหมือนมันเหมือนมันไม่สดอ่ะเออพอมาต้มแล้วมัน เฮ้ยมันสดมันสวยอ่ะ สวยมาก นั่นเนาะ ตัวหอย อ้วนด้วยนะ เนาะถือว่าใหญ่เลยอ่ะ พูดถึงว่าราคากับไอ้คุณภาพมันอ่ะโอเคเลยนะ เพราะว่าเคยไปดู เคยแม่เคยไปดูไอ้เมนูในไอ้ ร้านอาหารน่ะแม่ว่าจะพาไปนั่งกินไอ้ริมทะเลมันในนั่น มันก็ประมาณสี่ร้อยกว่านี่แหละถาดหนึ่งแต่มันมีหลายอย่างไง ก็เลยลองไปซื้อนี่มาก่อน เออมันโอเคเนาะ วันหลังเราไปซื้อมากินอีกเนาะ ให้แม่ถ่ายเฉพาะหอย ตัวหอยนี่เห็นไหม เผ็ดปะ
เผ็ด
เผ็ดๆแล้วมันยังแซ่บจะแกะกุ้งให้ดูนะ โอ้ยไปเอาอันนี้มาลองเลย กุ้งกับบ่ได้ตัวใหญ่คือบ้านเฮาดอก ก็พอนี่แหละแก้อยากได้ อืม อืมตัวกุ้ง คิดว่ากุ้งบ้านเฮาเนาะตัวใหญ่ๆเนาะ ตัวกุ้ง จิ้มน้ำจิ้ม นำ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  อ่ะ จิ้มนะนี่จิ้มน้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดแซ่บๆน้ำจิ้มแบบบ้านๆเฮานะ อืม อร่อย เพิ่มหอยเพิ่มหอยไปด้วย โอเคนะเนี่ยถือว่าใหญ่นะ ขนาดไปซื้อบ้านเราอ่ะบางที่อ่ะไปซื้ออ่ะหอยเล็กๆเน่าๆเนี่ยอยู่เมนีนะเมนีเมนี โอเค thank you ลืมเรียกมาเด้อมากินข้าวด้วยกันว่ามันข่าวดอกว่าของกินเล่น กับแกล้ม
อิ่มแล้ว
หืม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็เลิกกินสิลูก ทายแล้วปะ นี่แหละเมนเมนูวันศุกร์นะพี่มาแนะนำ วันนี้ก็ชิวๆไม่ได้ไปไหน กันเบิ้งกันทางขยะ ก็เลยเอาเมนูมาแนะนำ อยู่เมนีนะถ้าใครไออยากกินไอเชอร์มาร์ทเขาเรียกที่นี่เขาเรียกเชอร์มาร์ทเนาะแบบอาหารทะเลอะไรตอนนี้ตอนนี้เมนีมันเป็นไอ season มันเป็น season ของเขาน่ะเขาก็เอาพวกอาหารสดๆนั่นแหละมาขาย ไปซื้อได้ราคาโอเคเลยราคาโอเคมาก ถ้าเกิดว่าไปนั่งในร้านอาหารอ่ะ มันก็มันก็โอเคมันก็สดแต่ว่าเวลาเขาทำเขาเป็นเมนูมาน่ะ เขาจะทำเป็นสไตล์แบบสไตล์ยุโรปไงสไตล์ฝรั่งอ่ะมันก็ไม่ถูกคอเราคืออย่างเราเราซื้อมาอย่างเงี้ยมาทำเองเราก็ได้เนี่ย น้ำจิ้มอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ สบายสบายกับแก้ม ได้ยังไงวันนี้ พี่จะปิดคลิปพร้อม ของพวกนี้ลูกก็ไปแล้วลูกบอกบ่นว่าน้ำจิ้มเผ็ดว่าสันอีแม่ตำน้ำจิ้มเผ็ดว่าสันวะซีฟู้ดก็ไปอาดลาดเลยนะก็เลยจะมานั่งแบบเอาคนเดียวเต็มๆเลยวันนี้ วันศุกร์ของฉันนั่นเองนะขอให้ทุกคนมีความสุขในวันศุกร์ทุกคนค่ะนะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ